สู้ขึ้น
หนึ่งสองสาม
ไม่หน่อยไม่ไหวแล้วเป็นบ่ได้มาไป เป็นไม่เรื่องก็อยู่หาไม่หน่อยสิ
เอาตัวเจ้าหน่อยปุ๊บ เอาตัวเจ้าอ่อนปักไม่
สวัสดีครับนะ นี่ครับเราตั้งใจเดี๋ยวก็จะยืดแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยืดตาตาตาเลย เอาตาตาตาจับจับไปเดี๋ยวเขาขึ้นมา ไปน้ำน้ำเรา
โอ้ย บ่แม่เป็นเฮงเป็นเฮงเป็นก็สิมาเนี่ยนะเว้ย
เราเกี่ยจะบอกงานอ่ะสองคนว่าลบลบนี่อายกันมันมา เฮียเล่นเฮียอายกัน
บ่ยัง เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เย้
มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรก สองแล้ว
มันจับป่าที่ไหนยังยังอยู่นะ
เฮ้ยเอายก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 สู้ขึ้น
มาแล้วมาเติมไปมา
มันจับป่าที่ไหน
ดึง
มึงป่าหรือว่ามึงลง
ใจอี
อยากจำ
เยอะ
ไปอยู่ใส่กระสร้างกำมากับพอกันกับนี่นะครับ
พากูไป ไม่ได้บูป้าพากูไปที่เปียดตัว โบกมือลา
เอาว่าว่า
เราไม่มาไหน
ลากยังก็ลากไก่หินบ่ ได้กินอยู่ดอก
มีมีมี
หนึ่งสองสาม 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 นักเถอะวะ ลมอ่ะ
หากินเป็นหมอนี่
เดี๋ยวป้าอยู่นี่เราไปอ่างแม่มา
ตีนตีนมาก่อน
เอา หนึ่งสองสาม
มาพี่เบิร์ดเลยล่ะ
ไปแบ่งเอา หนึ่งสองสามไป
ตีนหัวไก่เย็นเย็น
หนึ่งสองสามเอา
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามเอา
สู้ฟุกสู้ เอาส่วนมันขึ้นมาแล้วคือส่วนมันขึ้น
เฮ้ยกระตายมากระตาย
เอามาจะหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สนมันอยู่แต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 ่บัวบัวบัว
ยกมันดึงไม่ด้วย
คือไปเลยไปเลยเขาหมุนเรา
สองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะไอ้ตามหมอกัน โอ้ยเสียง
ระแบงระแบง
ยกขึ้นนั่นยกขึ้นนั่นก็จีโดน
มามาแล้วนี่ผู้ใดนะอันมาเดียวผู้นึง
ไปลงไปลงไป
ลงไปกลาง
แบงไป ยกขึ้นยกขึ้น
ป้ามา
บัวหอมมาเลยบัดแบงเครื่องมาเลยบัวหอมมาเลย
แบ่งไหม
อุ้มเอาอุ้มเอาผู้ใด
แบ่งไปมองซื้อจะไปก็ดู
อุ้มเอาอุ้มเอาส่วนไปส่วนมันเอา
ได้ส่งขึ้นเย่ก็มูเท เดี๋ยวเดี๋ยวบัว
ให้บ้างเนี่ย นี่ให้พัฒนาเลย เอาอีก
ป้าอยู่ที่กูเลย ป้าจะไปที่หรอ ไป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 เออ
แม่พัฒนากูมี
ใช่ไหมเขายกเรา ใครไปเขาต้องเขายกเราให้
เออ
จะสู้มาทีละ
มันกินเป็นหมูมันขึ้นมันเลย
เอาเอาไปหาฟังละไปไปหาฟัง
เอาเอาไปใส่ป้า
เอาต้มหูมันเนี่ย
เอาตัวนี้ไปแต่หลับ
ต้มหูมัน
เอาตัวนี้ไป
โอ้ยอย่าบอกเขาจะชนนะเยอะดิ
กูจะว่ากูกินน้ำอยู่ว่า
มาเจอบ่งต้อง
กูกินแบบนี้กันนะโอ้มันบุกเลย
อ๋อเขาหัวมาแล้ว แต่ตำรวจ
บัว เอากินต้มท่าหนาเอาอย่างนี้นั่น ทหารเขาต้องฟังหนาด้วย ฟังหนาเนี่ย เออฟังหนาฟังหนาอุ้ยเห็ดสีสันนี้เห็ดคอนเทนต์เนี่ยติ
พ่อเขาจะ
เนี่ยอยากพอให้
เด็กปล่อยเปล่าเงี้ยหรอ
โอ้ยภาพงามเลย
ต่อปิ้งจิ้มขาเลย
เนี่ย โอ้ยปิ้งเลย
เจ็บขาเลย
เดี๋ยวว้าว
เดี๋ยวว้าว ไรโยมก็สุกุลมาเรื่อยๆ
ตำรวจนี้เราได้แต่ละวันมาครับเราเนี่ยจับกับมีเราบอกเรา
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนมึงไปมึงเหี่ยวมึงอยากกินเหล้า
บอกแล้วเขาจะพี่
ตามมาตามมา
เอออยู่ อารมณ์มันเอาบุญยาก แต่ที่ไม่ขึ้นจะเอาอะไรเลย
ฟันฟันเป็นไงเอาตาสะพันเด็ก
ได้ครับโอ้ย
พญาท่า
เอาเขาตาสะพันเด็กตีตุ่มเลี้ยวขึ้นมา
จะเศร้าทีนี้เหี่ยวออกเที่ยวมันจะเห็นตัวปาก
อันอันอันนี้ตัวหน่อย
เจ้าหัวกัน
อยู่เห็นอยู่ป้าเออ
แง่ของมันก็ปลด
แง่นะ
รถไหล
นี่
เก็บออกเดียวเอาไงเศร้าออกแล้วก็เออ
เอาเรือลำมันเรือมาให้หรอ
เขาจะกระทั่งกูได้มั้ง
แกงเดียว
ไป
จับป้าอีกคนหนึ่งแบ่งออกไปจับต้องหัวกัน เออแบ่งแบ่งแพ้ออกไปแล้วก็จะเอาป้าจับเลย
ปลารถตัวใหญ่เลยบัวเห็นบ่ นี่เติมเลย
เศร้าออกเศร้าออก
ก็แบ่งเห็น
ออกที่ปอด
ตีแพ้ออกไปก็แบ่ง
ปลารถตัวใหญ่อยู่
เอาเตี้ยเราสับ
นั่นนั่นนั่น ปลารถปลารถบอลปลารถตัวนึงนั่นนี่นี่
เฮ้ยบัว
ผู้หญิงกับลงมามันจะไปอยู่
พี่น้อง เดี๋ยวได้หน่อยเสียงเขากล้อง
นั่น
กูดีตัวกูไว้
มึงทำมามืออาชีพเลยว่ะ
มันหนักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กุ้งยิ้มเขาเกิน
เอาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเขาใจเขาใจก็มึงคนเดียว
พัน
พันไปเตี้ยพันไปพันพันไปพันไปเขาใจ
พันไว้เลยพันไว้ซื้อนั่นไม่ต้องให้พันไว้ซื้อ
มาผีไปแล้ว สามารถไปไปเลยไปไปเลย ไปทุกกันเลยไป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 
ไปแล้ว เออเออไปกินทำไมมันลมเนี่ยโอ้ยมันแก่นเดี๋ยวมันก็ต้องตอบไง
เออโยกโยกอันนี้ไป
มันลอยน้ำไหม
ระวังเอาเนี่ยเอาไปตะบัง
มีปลามีมีปลาจระเข้
ตะบังเก็บไป
เอาเอาไปไปไป เอาแบ่งแบ่ง
ใส่กระปูใส่รถหน้าตายไปไปมันไปไหลไปมันไหล
เอาเอาเอาเด้อ เอี่ยบัวเอี่ยโอ้
กูต้องจับของไปมึง
เอาดึงใส่กันได้หนึ่งสองหนึ่ง
ไอ้บุ้ยบุ้ย ไป ไป ไปนั่นพวกนี่กูเดินเตะ
ดึงดึงสม
คนละละแย่จะเท่ากันไหม
ขึ้น พี่มาดึงกันในเสือกไหม
ไปดีแล้ว
เอ๊ะ หนึ่งสองหนึ่ง เพราะว่ามันหนาแบ่งจับไปเรื่อย แบ่งจับไปเรื่อยมันหนาต้องบุกขึ้นรถแบ่งจับไปหน่อยกับปล่อย เออเท่สิโม่ ขึ้นรถ อ๋อป่าป่าป่าโอ้ยใส่ไง
มาใช้ผมแล้วเว้ย
ใจเย็นใจเย็นเด้อเจ๊เจ๊
เดี๋ยวมา
เฮ้ยใส่กูเลยเป่า
มึงก็อย่าบังกล่องกูหลายถั่ว
จะมีบอยตัวหน่อยเขาจับเขาจับตัวนี้เขาจับ
บ่สู้เด้ขาได้ตัวเย็นไหม
เอาละกับตาเที่ยวออกไม่ไม่
<laughs>
หมดเตะปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวไปแง่มันเหยียบ บอยยกขึ้นบอยยก ไปมา ยกขึ้นไป
เจ๊ มันก็ได้ที่ฟุตบอลนึงเลยเนาะเขาแม่ติ๊กกีฬาอบตไหม
ยายายากีฬาโลกโตโลก เอาลงใต้ตัว
ไปเฮ้
ไอ้ดาวเอาใกล้เด้อน้ำแห้งไม่ผีเจ้า เดี๋ยวมันมันแห้งไม่ผีกันหรอ
เอาเอามาลวง
ลบลบ
เขย่าเขย่า
มามาน้ำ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 
เฮ็ดบ่เป็นนี่โอ้นี่ดิโต๊ะตุ่ม โอ้ย
โอ้ยผมแห้งอ่อนหลัง
ป้ามุ่นเลย ข้างโม่ข้าง
ติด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 
ขอโทษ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 
ก็ไปได้ตัวนี้ บอกคนเอาหนึ่งก็ครับครับไหม
บ่ เอาอะไร
ไปไปไป ปากเขา
รอเถียงอยู่ครับ เถียงบ่ได้มา เออมันคักว่ะ
นี่ นี่นี่นี่เท้าอันนี้เอาเกลือมาหยอดปลาหมูให้นี่อันแกะปลามันหน่อยละกันเนี่ยเอาเกลือมาหยอด
เอาให้มันเอาให้ มันเปลือกมันสอดเลยนะ
สอดแล้ว
มันสอดแล้ว
มันแข็งเลย มันสอดไปเลย
มันสอดอะไรแล้วนี่
มันสอดแล้ว
เออมันสอด
จนมันฝุ่นเลยนี่
ไปว่าไป
เออเอาให้มันสอดกูนี่
อ่อน
เอามา
ก่อนทานซะกัน ไว้สิ ไว้เดียวเขา
คนที่มาดูนะกูบอกเลยว่าคำเดียว
เอา เต้
ตัวนี้บ่ไข่ตัวเมื่อกี้ไข่นี่ครับ
ช่างมัน กะเลียงมาซับไปสิบ่กะเลียง ฮะ ซุ่มกะเลียงมาซับไปสิบ่
เฮ้ยเขาเห็นให้กินเลย
มันเฮ็ดเออเจ้าได้กินปลาพวงนี่บ่
แม่น
ฮะ
กิน
ปลาพวงกินนี่บ่
อืมปลาหยังปลาไอ้ปลาคบนี่ก็มี
ปรากฏก็มี
เออ
หาหาน้ำแม่น้ำเมื่อยสิเนาะ
เออ ค่อยละ
เจ้าได้ไปท่าสองอย่างบ่
บ่บ่บ่ได้เขาพาน
เจ้าว่า เจ้าว่าต่างไหมไปแต่อุ้มหางบ่ติดกับแม่ฮ่องสอนน่ะ
เออเอออุ้มพัง
แต่เขาว่าทางนั้นหนาเป็นตะหยาดแน่นอนทางมันไหม
แม่น
เขาว่ามันเปรียวเลยเขาว่า
ขึ้นไปเปรียว พานเจ้าบ่ได้ขึ้น แต่อุ้มพัง
ฮะ บ่ข่อยจะเอาลงเองดอก ให้อันนั้น
มาอีกไหม
ปั๊บปั๊บปั๊บหน่อยปั๊บเป็นลัง นี่กินกับเขานี่ไม่ต้องเจ็บเลย
กุ้งยา โอ้ยท่าดา
หนาวหนาวคนละ
เดี๋ยวเรา
ยำขัน